Let me, let me, let me, let me เพียงแค่เธอนะ hit me up, up, up all night. Oh baby girl และฉันจะทำให้เธอพอใจ I'm gonna make you scream like ooh.
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CewRiTo TV กับเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วล่ะ <laughs> เพราะตอนที่แล้วผมก็เออแบบชนะได้เพราะแม่งกดยอมแพ้ <laughs> กันหมดเลย กันเกือบหมดเลย ในคลิปนี้ก็เออหวังว่าคงจะชนะอีกสองตามสุดท้ายนะ ก็โอเคครับผมก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด sub ให้กับผมก็ฝากกันด้วยนิดนึงนะ ไปเดี๋ยวเริ่มเริ่มเลยดีกว่า อีกสองตาสุดท้าย นั่นไง คลิปที่แล้วบอกไม่อยากเจอฝรั่งเศส <laughs> แม่งคลิปนี้เจอ คลิปนี้เจอ คลิปนี้เจอ ฝรั่งเศสแล้วไงวะ ฝรั่งเศสแล้วไงวะ ฝรั่งเศสแล้วไง อืมเฮ้ย อย่ากระตุก อย่ากระตุก อย่าตุก อย่าตุก เอ้ย โอ้ เห็นว่าเจอฝรั่งเศสมันยากงี้ โอ้โห เจอตัวที่ไม่อยากให้ลุ้นมากสุดแล้วยิงลูกนี้ โอ้ ไม่เข้า เอ็มบัปเป้ นะ เอาใครเป็นประตูไม่รู้ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย คลิปมันจะน้อยนะ ยังไงเนี่ย เออ ดีแล้ว ก็ดีไป โอเค ก็ตาสุดท้ายแล้ว อาจจะลงแค่นี้แหละ แม่ง ถ้าฝั่งตรงข้ามกดยอมแพ้ก็ลงแค่นี้แล้วกัน อี พี สุดท้าย จริงๆก็ไม่อยากจะลงแค่นี้นะ แต่เดี๋ยวกดเริ่มเลยดีกว่า โอ้ยัง โค โควต้าหัวใจนี่ยังไม่ได้ใช้เลยสัก สักอันหนึ่งเลยนะ แม่งชนะ แบบนั้นรวดไล่พ่ายมาก เออ มา มา เจอใครเนี่ย โปรตุเกส ว่าน่าจะต้อง จะได้พ่ายเปล่าวะ ขอสวยๆหน่อย หอยรุน ตรงมาที่บาร์ เฮ้ย โยนมาที่ใครไม่รู้ โดนดักได้ โรนัลโด เอ้ย โอ้ เรียบร้อยเลย เอาละ แย่นะ ตาสุดท้ายกู เข้าดิวะ เข้าดิวะมา โจนัสวาย โอ้โห โรนัลโดขอ โยนเลย โยนเหมือนทุกเกมที่ผ่านมา เอ้ย ฟาว โรแลนโด โรนัลโด ไม่ให้บอลออก เออ เตะออกไป เตะออกก็เลยกู เออ ลูเบน โยนยาวไปเลย หอยลุน เอาเรียบร้อย หยอดสิครับลูกนี้โอ้ย ไม่เข้า ไม่มีตรงกรอบ แม้ถ้าตรงกรอบแม่งจะเป็นลูกที่สวยมากเลยนะ เอ้ย เออ อย่าพลาด โอเค กดส่งทุ่มเงี้ยกูยังไม่ทันเตรียมใจเลยว่ะ เออ อย่างน้อยคลิปมันจะได้ ยาวๆเว้ย มา เอ้ย ลาฟาเอล ไม่เอา เออ สกัดออกไป เอา โห เออ ออกมา สกัดออกไป เออ สวย เออ โคตรเสียวเลยเมื่อกี้นี้ วิ่งไป โอ้ ไม่วิ่งว่ะ ไม่เอาแล้วอ่ะ โอ้ รอโดนเท่านั้นเหรอวะ ยะ ยะ โอ้โห เข้าจนได้ว่ะ โอ้โห จบแล้ว เส้นทางไร้พ่ายกู เอ้ย ไม่วิ่งไปอ่ะ โอ้ ไม่เอาแล้วอ่ะ จะส่งให้คนแม่งได้คนหนึ่ง เอ้ย เรียบร้อย เออ มาเว้ย มาเว้ย ฮอยลุน อ่า อย่างนี้ซี่ค่อยมีลุ้นหน่อย ไม่ใช่แม่งกดยอม ไม่เหนื่อยว่ะ แหกปากแล้วเหนื่อย เอ้ย ได้ เออ สวย สวย อุ้ย อืม ตรงนี้น่าจะจับก่อนค่อยยิงดีกว่า อ้าว ลูกเดียวก็ ตัดสินอะไรได้หลายๆอย่าง เฮ้ย อะไรมันให้มัน เออ แหม นึกว่าคลิปมันจะสั้นซะนะ ยังไร้พ่ายอยู่ ยังไร้พ่ายอยู่ แดเนียลเจม แดเนียลเจม อ่ะ ซื้อก่อน เอ้ย โอ้ กูซื้อไม่ได้ฮะฮะ เดี๋ยวขอขอซื้อตัวผู้เล่นก่อนนะ เอาตัวอะไรแทนดีวะ ไปซะ บ๊ายบาย เออ เสียเงิน เสียเงินเสียทอง เพื่อซื้อมึงเลยเนี่ย เดนเนียลเจมส์เมื่อก่อนแม่งแม่งเก่งนะ ตอนนี้แม่งเงียบไปแล้ว โอ้เจอเบลเยียมว่ะนัดสุดท้าย มันต้องไหวสิหน้า หรือเปล่า น่าจะไหว น่าจะไหว แต่คนละคนมันก็เล่นกันไม่เหมือนกันนะ อ้าว เสร็จฮอยรุนดีครับ หลุดเดี่ยวมาแล้ว หลุดเดี่ยวมาแล้ว แล้วยิงเรียบร้อยหนึ่งศูนย์ครับฮอยรุน นำแล้ว เอ้ย อย่าบอกแม่งไร้พ่ายจริงๆอ่ะ เพราะผมยังไม่ได้ใช้โควต้าหัวใจเลยสักดวงนะ แม่งเมื่อกี้ก็พูดไปรอบหนึ่ง โอ้โห วิ่ง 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 เอ้ย เออ เออ บ้าอะไรอะ จะโดนเอา เออ สกัดไป ฮอยรุน โอ้ ส่งให้ใครเนี่ย อีดิกเซน เอาเรียบร้อยสิครับ สองศูนย์ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้นักเตะคนไหนนะ มาร่วมทีม แต่ตอนนี้ขอชนะก่อน อ้าว เออ ได้ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ แม้ถ้าได้เมื่อกี้นี่ ออกมาทำไมวะ เออ เอ้ย โอ้โห นึกว่าจะถึงสิ ส่งดีๆหน่อยดิวะ ออกมา เออ การโยนบาว <laughs> โยนบาวบ้าอะไรโยนยาวไปจบครึ่งแรก คริสเตนเซ่นโยนที่วาย ทันไหม ไม่น่าทันหรอ เอ้ย ทัน ส่งมาที่วาย โอ้ แบบนี้ก็ฟาวสิครับ ลิแดงไปเออ สวย ไปเลยพี่ฟู เอ้า โอ้ ส่งแบบนี้ก็สวยสิครับ เมื่อกี้กะจะยิงกดผิด เอาไปจับบอลยาวทำไม เออ เห็นข้างในแล้ว อันนี้ก็ในเกิน โอ้ มันไม่เอาแล้วอะ โอ้ โดนแน่เลยว่ะ โดนแล้ว อืม โดน นึก นึกอยู่แล้วว่าแม่งโดนแน่นอนนะฮะ เมื่อกี้นี้ ขอ เอ้ย อย่าบอกตีเสมอ เอ้ย ไม่เอานะ กูขี้เกียจเล่นตาที่สามแล้ว เออ อ้าว โอ้ หอยดุนแม่งไม่วิ่งแล้วแม่งเหนื่อย <laughs> นี่ผมใช้เปลี่ยนเป็นตัวแบบไม่ไม่ได้กด มันได้กด เออ อันนั้นเปลี่ยน เอาวะ อย่างน้อยก็ต้านไว้ก่อน เออ คิดเต็นเส้นไป แม่งวิ่งไม่ไหวแล้วอะ โยนยาวมาเลย คิด เอ้ย โอเค คงจะชนะแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นผู้เล่นกันว่าเราได้ตัวอะไร โอเค ก็ชนะแล้ว อู้ เงินรางวัลถือว่าโอเคนะ แชมป์ เดี๋ยวเราไปไปลุ้นดีกว่านะว่าว่าเราได้ตัวอะไรนะ ขอตัวดีๆ มันมันแปดสิบบวกอยู่แล้ว แต่ขอตัวดีๆเถอะ ไอ้ อ้าว ไอ้เหี้ยกูคือต้อง อืม ขายตัวอะไรดีวะ ผู้สาวตัวแล้วกัน ไปซะ มา เลเจนดารี่ตัวหนึ่ง ทุกคนลุ้นไปพร้อมกันฮะว่าผมได้ตัวอะไร สาม สอง หนึ่ง ได้ตัวอะไร เดินมาแล้วครับ เขาเดินมาแล้ว เดินช้าๆแล้ว ดกเท้าไปมาสองสามทีแล้ว บัสโตนี่ โอเค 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 เป็นกองหลัง เพราะที่ผมแม่งขาดกองหลังพอดีไง โอเค ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะสำหรับในคลิปนี้นะ ก็จบลงไปแล้วกับซีรีส์ยุโรปชาเลนจ์นั่นเอง แม่ไม่ไม่เอาตรงนะผมไม่คิดว่ามันจะไล่พ่าย แต่ส่วนใหญ่แม่งก็กดยอมแพ้กันด้วยแหละ หลังจากคลิปที่แล้วแล้ว สองคลิปที่แล้วนะ ที่ผมเล่นยุโรปชาเลนจ์นะ ก็โอเคครับผมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันสำหรับคลิปนี้นะ ก็ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe หน่อยแล้วกันนะ อืม เดี๋ยวคลิปหน้าไม่ไม่รู้ว่าเป็นเกมอะไรก็ไม่มีอะไรก็มาเล่นดิน พูดแบบนี้อยากจะลิ้นพันอีก อาจจะมาเล่นเกมดรีมลีกอีกก็ได้นะ ก็ไปละไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ